สวัสดีตอนเย็นจากประเทศเยอรมันค่ะ ตอนนี้เลิกงานแล้วนะคะ ก็มีเวลาทำวิดีโอได้แล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะ ว่าวันนี้มีลูกค้านะคะ ที่เขามาซื้ออาหารตามสั่งที่ร้านของเรานะคะ เขาเอาของขวัญมาให้เพื่อเป็นการแสดงความยินดีในการเปิดร้านขายอาหารตามสั่งอาหารไทยสตรีทฟู้ดนะคะ เจ้าแรกของหมู่บ้านนี้นะคะ แล้วเขาก็คือแบบดีใจมากเลยนะคะ ที่เราทำอะไรกันแบบนี้นะคะ เขาก็ซื้อต้นโหระพานะคะ สวยมากเลยนะคะ ทุกคนเอามาเป็นของขวัญเพื่อแสดงความยินดีกับเราและสามีนะคะ เราก็ขอบคุณเขาไปนะคะ เพราะว่ามันหาซื้อยากนะคะ ที่เยอรมันแล้วก็มีราคาค่อนข้างแพงนะคะ แพ็คหนึ่ง100 กรัมน่าจะราคาประมาณ3ยูโร39 เซนต์นะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะตีเป็นเงินไทยก็น่าจะประมาณ 100 กว่าบาทนะคะ ประมาณ 100 กรัม 1 แพ็คนะคะ ก็ในกระถางหนึ่งนะคะ มันก็มีต้นเล็กๆนะคะ อยู่หลายต้นเหมือนกัน แต่เราไม่รู้ว่าพอเราเอาไปแยกปลูกแล้วนะคะ มันจะเจริญเติบโตให้เราหรือไม่นะคะ เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ เราเคยซื้อโหระพานะคะ ที่เขาตัดกิ่งนะคะ กิ่งแก่ๆนะคะ ที่เขาตัดแพ็คใส่ถุง แล้วก็เราก็มาแกะเอาแต่ใบมันใช่ไหม แล้วก็เอากิ่งมันไปปักชำนะคะ ผลปรากฏว่าบางครั้งนะคะ ผลปรากฏว่ามันแตกรากนะคะ แล้วก็แตกใบใหม่ด้วยนะคะ แต่พอเราเอาไปลงกระถางนะคะ ทุกคนมันก็ตายนะคะ ย่อยตายไปเลยนะคะ รากมันก็หดเหี่ยวแห้งไป เราไม่รู้และไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรนะคะ เกิดจากการที่เรารดน้ำเปียกเกินไป หรือว่าดินที่เราเอาไปปลูกนั้น มันไม่ใช่ดินสำหรับการปลูกโหระพานะคะ ก็เลยแบบ เออ ฉันจะลอง <laughs> ปลูกโหระพาไว้เด็ดไปนะคะ ไปทำแกงเขียวหวานขายให้ลูกค้าดีกว่านะคะเราก็เป็นคนที่ชอบกินใบโหระพาอยู่แล้วนะคะ พอลูกค้าเอาโหระพามาให้นะคะ ยิ่งแบบรู้สึกดีใจมากเลยนะคะ คือมันไม่ต้องอะไรมากมายนะคะ ไม่ต้องของขวัญชิ้นโตก็ได้นะคะ เพียงแต่เป็นของขวัญอะไรง่าย ๆ แบบนี้ก็ได้นะคะ เราก็รู้สึกดีใจนะคะ มันดีใจเนาะ <laughs> คือแบบเราเป็นคนไทยคนเดียวที่หมู่บ้านนี้นะคะ ที่เราเปิดขายอาหารไทยตามสั่งนะคะ เป็นสไตล์สตรีทฟู้ดนะคะ ก็เป็นอาหารง่ายๆนะคะ อย่างเช่นผัดกะเพรานะคะผัดไทยนะคะแกงพะแนง แกงเขียวหวาน ต้มข่าไก่ ต้มยำนะคะ ข้าวผัดนะคะ แล้วก็ผัดมาม่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นอาหารง่าย ๆนะคะ เราก็บอกกับลูกค้าไปนะคะ บอกว่าเราเป็นคนไทยนะคะ เราก็จะทำแต่สตรีทฟู้ดนะคะ อาหารไทยนะคะ ที่เวลาคนไปเที่ยวเมืองไทยนะคะ พวกคุณก็จะได้ทานนะคะ เป็นอาหารสตรีทฟู้ดง่าย ๆนะคะ ก็คือมันไม่มีอะไร perfect นะคะคือแบบเป็นสตรีทฟู้ดเลยง่าย ๆนะคะ ผัดใส่กระทะผัดก้งเล้งก้งเล้งนะคะ พอเสร็จแล้วก็เอาแพ็คให้ลูกค้าแค่นั้นนะคะ หลายคนเขาก็มาบอกว่าเออคุณทำอาหารอร่อยนะ ขอบคุณนะคะที่มาเปิดร้านขายอาหารตามสั่งที่หมู่บ้านนี้ ขอบคุณนะคะเราก็เลยบอกว่าฉันน่ะต้องขอบคุณพวกคุณที่มาอุดหนุนกันนะคะ เราก็ดีใจมากนะคะ และสามีนะคะ แกก็แบบ คิดเอาไว้นะคะ บอกว่า ยังไงก็ไม่ได้ผลนะคะ เพราะว่าคนเยอรมันส่วนใหญ่เท่าที่เห็นเขาชอบกินเฟรนช์ฟรายใช่ไหมชอบกินมันฝรั่งทอดเฟรนช์ฟรายนะคะ แล้วก็ เอมคือพวกแฮมเบอร์เกอร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ พวกอาหารฝรั่งพูดง่าย ๆนะคะเออมันคงเป็นไปไม่ได้ที่เธอเปิดขายอาหารไทยตามสั่งแล้วจะมีคนเข้ามาซื้อทานนะคะ เราก็บอก ไม่ลองก็ไม่รู้นะ ตัวเองเราลองกันดูก่อนดีกว่าไหมแล้วก็ถ้าเกิดมันไม่ได้จริงๆนะฉันจะยอมลงทุนไปทำงานทำเป็น แม่บ้านทำความสะอาดหรืองานอย่างอื่นก็ได้นะคะ ผลปรากฏว่าเปิดมาแล้วเกือบ 3 อาทิตย์นะคะ ก็ ผลตอบรับค่อนข้างดีนะคะ <laughs> ตื่นเต้นจังเลย ผลตอบรับค่อนข้างดีนะคะ ก็ไม่ถึงกับดี100%นะคะ ก็มีอีกหลายคนนะคะ ที่เขายังไม่รู้นะคะว่าที่นี่เป็นร้านขายอาหารตามสั่งนะคะ เพราะว่า เรายังไม่ได้ติดป้ายโฆษณานะคะ แล้วก็ยังไม่ได้เปลี่ยนสีรถ Imbiss ใหม่ด้วยนะคะ ซึ่งมันก็ เป็นรถ Imbiss นะคะที่เจ้าของเดิมนะคะ เขาใช้ขายแฮมเบอร์เกอร์นะคะ มันก็ค่อนข้างจะแบบสีสันเป็นรูปแฮมเบอร์เกอร์นะคะ ด้านนอกเนาะนะคะ ก็มีคนมาถามหลายคนแล้วนะคะ บอกว่าคุณขายแฮมเบอร์เกอร์เหรอ มีเฟรนช์ฟรายทอดไหมมีแฮมเบอร์เกอร์ใส่เนื้อเยอะๆไหมเนื้อก้อนใหญ่ๆผักสลัดเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเขามาถามเราก็บอกว่าไม่ค่ะไม่ขายอาหารไทยค่ะ อาหารไทยเหรอ อาหารไทยเป็นยังไง ฉันไม่เคยกินอะเผ็ดไหมอะ <laughs> มันสนุกมากเลยนะคะ ทุกคนแบบขายอาหารแล้วมันมีคนเข้ามาถามเรานะคะ บางคนเขาก็ไม่ซื้อ บางคนเขาก็ซื้อไปลองนะคะ2-3เมนูนะคะ เขาก็เลือกเอาเมนูที่มันน่าทานนะคะ ติดมือกลับบ้านค่ะ ไปฝากคนที่บ้านไปลองทานนะคะ ถ้าอร่อยถูกใจเขาเขาก็กลับมาซื้อซ้ำนะคะ ก็มีหลายคนนะคะที่กลับมาซื้อซ้ำเนาะนะคะ นั่นแหละค่ะก็คือเรื่องราวของเรานะคะสะใภ้เยอรมันนะคะ ที่ เปิดร้านขายอาหารตามสั่งอยู่ที่เยอรมันนะคะ เราอาจจะเป็นคนไทยอีกคนนึงนะคะ ที่มาเปิดร้านขายอาหารตามสั่งที่เยอรมันนะคะ อาจจะมีคนอื่นนะคะ ที่เขาทำอยู่ก่อนนั้นแล้ว แล้วก็เก่งกว่าเราทำอร่อยกว่าเรานะคะ แต่ว่าของเราก็เป็นร้านเล็กๆนะคะ ที่กำลังพยายามฝึกฝนนะคะ และจะรักษามาตรฐานของอาหารไทยนะคะ เร็วสะอาดนะคะ แล้วก็รสชาติอร่อยนะคะ เพื่อให้ลูกค้าทุกคน ติดใจนะคะ แล้วก็ประทับใจว่า เออเนี่ยนะฉันได้ทานอาหารไทย ก็วิดีโอนี้พูดมาเยอะแล้วขอบคุณที่ทุกคนรับชมจนจบนะคะแล้วเอาไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า เดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องราวชีวิตของเราให้ฟังต่อไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ